สบายดีบัดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยมาหา แม่น้องเกดกับโควิดพี่น้องเพิ่นอยู่แต่ป่าอยู่แต่ดงไปไหมอยู่ในสวน สวนคนไทยเพิ่นเฮ็ดอัน สวนปลูกทุเรียน โพดกำลังแล่นมาเลย หัวยิ้มเป้ยเป้ยมาแล้ว ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ย น่าจะอยู่แล้วเย็นดี เนี่ยกระเทยย่างมา บ่เห็นกระเทยสองเดือนสามเดือนแล้วพูเยอะกว่าเก่า
โควิดยังได้ได้โควิดได้
เออโควิดย่างได้แล้ววะ ไปเลาะหาจนทั่วเบิดผู้ อยู่ในบ้านชนบ้านผู้
ไปเลย
จะชุดบ้าน อ้างกระเทย
สบายดีพี่น้อง
เออหายหน้าหายตา
หายหน้าหายตามา
อะกระเทย ติ้ว บ่ยิ้มบ่หัวจังลืมเดียวละ
บ่จื้อลืมเลย มาเฮ็ดเวียก
สบายดีนะไหม
สบายดีพี่น้อง
อ่าใช้เหาะบ่อนเจออยู่
นี่นะ
พุ่นบ่
คนป่าคนดงเลย
ไป ไปพุ่นก่อน
นี่จ้ะ
ไปยัง
คนป่าคนดงนี่แหละคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
ไปโอ้ ให้เลาะหาสิเพิ่นจน ทั่วทีป
ให้ได้ฮู้จัก
หุ่นเลาะมาจนไปชวนคนไทยอีกคนหนึ่งอีกผู้ บุอยู่แต่ในผู้ ไกลชวนยางไปอีกค่ะบ่
น้องสาวมาเล่นน้ำ
<laughs>
เลาะหาจะสุดเลย
ไปเลาะหาพุ่นวะชวนคนไทยอยู่พุ่นวะ เอ้ยกระเทยย่างได้ล่ะกระเทยเขาวะ สาวซื้อขนมมาให้ หมา
อืม เฮ็ดให้มาเลยจ้ะครบลิ้น
หมาไหน ไปชิเลยพวกกีบ
นี่
โอ้ <laughs> นั่งผู้นั่งแล้วผู้ละปกอยู่ผู้
ว่ามันซักยาว่า
เออ
มาแล้ว
จอดนี่ละ อ่าปลูกสลีพร้อมไผ่ปลูกสลีนี่
ตามเลย
เออ
แล้วเพชรเนี่ย
เบี้ยเพชรสลี ปลูกหลายๆนี่แหละเบี้ยจากมะทั่ว
ทั่วเขาเบะแพ้ว
เออ เอามาเบิดหันนะ กระเตยว่าบ่อนอยู่ชิเพิ่น บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินชิเพิ่นพี่น้อง บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกระเทย แม่ของน้องเกดเพิ่นต้มหน่อไม้อันนี้ มาพี่
ฮอต
พี่เอาขนมขนมขนม
ขนม
เอาขนมขนม
ว่า
ยังเหลือตุ๊กหนึ่งนะอยู่ไหนนะ
เออว่าไหมนี่มาเอาขนม ใจ
บ่อนกระเทยนอนได้นี่บ่อนกระเทย
เอ้ยเขา
สองครอบครัวพี่น้องมาอยู่นี่
ป่าอยู่ดง
ที่ป่าอยู่ดงพอ
นั่นก็พีภาษาน่ะดงพีภาษา
ใช่
น่ะ
ผู้
นี่นะนี่
พูด
ดง
ดงนี่
เออ
เอออยู่ใกล้พี่พิชายนี่ ผู้สองคนที่เพิ่น เห็นบ่พี่น้องผู้เบิ่งซูมกล้องเข้าไปบ่ คนเฮ็ดเวียกนั่งพักผ่อน <laughs>
สองคน
เออสองคน
นะ
ฮากระบ่อนหัวหน้าเพิ่นอยู่อะนะห้องหัวหน้าเพิ่น
มาไปอยู่ เฮ้ยเข้าไปลิ้นว่ากับยังมา
เป็นได้กระเทยนี่ฮะ เอ้ย
ไม่เก่งไหม
ชาวไปเลาะหาจนสองสามชั่วโมงยังบ่เห็น
บ้านนายม
อืมบ้านนายมบ่อยู่บ้านอันนี้
นี่บ้านนายม
โอ้หลายบ้านแท้
ตามเขาว่าฮู้ว่าอัน สวนเมล่าฮู้เบิด
บ่ ม่วนบ่เกตอยู่นี่เกต ม่วน <laughs> บ่มีหมู่ลิ้นเนาะ
ไก่ ไก่หาขนมได้
โอ้ ดีแหละคนบ่มีเงินอยู่แบบนี้แหละ
เอ้ยบ่มีเงินได้ยังไง ทุกข์ได้ยังไง
เงินก็บ่ได้เสียอีกอยู่นี่สบาย อยู่ป่าอยู่ดงสบายโต ใส่กระเทยกินแน่ก็กระเทยนี่ขนมนี่กินแน่ก็ ชิมมาเด้อ ชิมเด้อ
แม่นไหม
ชิมเด้อ
มันหิวขนมเลย
คนหิวขนมอ่ะ เออเพิ่นจะขี้ถี่แล้ว
ขุดไปละหัว
อ้าขอคืน ขอกินแน่
คุณพาขุดไปละหัวพาเด็กไปขุด
อันนี้ ชาวบ่กินดอก ขอบใจเด้อเห็นไหม ขอบใจเด้อว่าสิ ว่ายังบ่เป็นพี่น้อย ย่างให้ชาวเบิ่งเนาะค่ะ
ยัง
ย่างได้แล้วบ่
ยังกินขนมนะย่างได้แล้ว
เบิ่งสิย่างขนมน้ำมันเบิ่งเบิ่งชาวขอไว้เด้อขนมเด้อ ขอคืนเด้อ ขอคืนเด้อ <laughs> สนใจอะ เอ้ย เพิ่นขี้ดื้อ ลืมเอาปึ้มมาให้เท่าซักตัวยังบ่มาบ่
นี่เถอะสัก
ชิโรย
ขุดไปละหัวว่าสิว่าเด็กย่างไปขุดไปละหัวได้เดี๋ยวนี้ได้
เออ เท่าซักหาได้
เออ เอาไปขุดไปละหัวได้ได้เงิน
บัดนี้มาเบิ่งเพิ่นขุดไม้ลักหัวพี่น้องบัดนี้ ขุดลักสวน มากับแม่ย่าเพิ่นหาเงิน
หาก็ได้เงิน
อืมบ่หาก็บ่ได้แล้วเงิน
กลุ่มละยี่สิบบาท
คุมละยี่สิบบาท แม่นบ่ คุมละยี่สิบบาทคุมละสามบาท คุมหนึ่งเท่าซักคุด แม่ย่าเพิ่น แม่ย่าเพิ่นก็มานำ ไก่จากตัวเมืองเด้อพี่น้อง อยากกินข้าวต้มขนมกับบ่มีแถวนี้ค่ะ ต้องออกเข้าไปในเมืองโผ
ตั้งคลิปใหม่แล้วบ่เนาะ
มาพร้อมด้วยคลิปได้ ขุดลงไป โอ้ได้จะคุมแล้วมื้อนี้
ได้อันนั้น หากได้ซองคุ้มลงตอนแรกฝนตกแต่เช้าบ่ได้คุด
ว้าขุดเลิกแท้ๆเนาะโห
ห้าสิบเซน
อืม ห้าสิบเซนถูก
ป้าเพื่อจะได้คุมนึง คุมละสามบาทพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปแหละเฮ็ดได้บ่มี
ไป
ขุด
เฮ็ดไป ไปมือ
ใครดอกฝนตกดินอ่อนเนาะซัก
มาวันสองสามมื้อนั้นมาแล้วก็ลงไปขุดกระแตงกระแตงกระแตงเลย
กระแตงกระแตง
มันแข็ง
เห็น เห็นอันนี้แค่แน่ดินอ่อนนี่แล้ว
อันนี้ดินเพื่อจะพักไปนี่
ใช่บ้านเขา
ที่บ้านเขา
เป็นแต่ปลูกมังอื้อมักแตงใส่เนาะแถวนี้เนาะถ้าซักนี่
หยุดงานแล้ว
นี่นะดินงามนี่ ปลูกมังอื้อมักแตงใส่มันลามนี่ซับสิเก็บกินว่ะ
เออ
ปลูกธรรมชาตินะ กระเทยกับเวลาเขาขุดเพิ่นก็ปะแบบนั้นแหละพี่น้องกระเทยก็
เออปลาอันนี้นะ มาเพื่อซีนอนมันก็นอนไปนั่นแหละ
เพิ่นนอนโง่ยลงเลยบ่
ปลา
ลงแล้วก็นอนเลย
โต๊ะ กินนักว่าเฮ้ย
กินเงาะ <laughs> กินเงาะกับขนม
กินเงาะพี่นะ เฮ้ย
ก็บ่มีหยังซื้อมาขนมขนมอัน บ่มีเงินซื้อขนมคนละถุงมาให้หลาน
ซื้อขนมมาฝากหลานสิ
อืม
ครับเมื่อมื้อนี้ปะ
อืม
เออ
กลับเมื่อแล้ว
อย่ามาลิ้นมาไปเข้าไปฮอดอันบ้านนาเซพู
มาลิ้น ไปเลาะหาชู
ใน
สุดบ้านบ่ไปฮะสองชั่วโมงสามชั่วโมง เพื่อจะได้มาฮอดได้ได้มาสุดท้ายแล้วบ่นี่บ่ได้ละเมื่อวะ เมื่อได้เฮาวะ
มาเลาะหาสุดท้าย
โอ้ไก่กันนะ
มาโทรศัพท์กับบ่เป็นเนาะ
โทรศัพท์บ่มี
โทรศัพท์บ่มีโทรหาเดียวก็บ่ได้
แต่มีก็ยังสัญญาณบ่มีอยู่ดี
สัญญาณบ่มีเนาะ
โทรศัพท์ย่าน่ะมีโทรศัพท์แม่น้องเกดล่ะบ่มีมาหาเงิน ซื้อโทรศัพท์
ชื่อก็ได้โทรศัพท์หาเงินก็ยังบ่ได้
หาเงินยังบ่ได้หาเงินซื้อ สิได้อยู่บ่เนี่ย
หาเด้ยหาเงินหาได้
อันเด้ ไอ้โควิดจ้ะ
ไอ้โควิดก็เห็นเขาเงาะ
ข้าว ซื้อขนมมาพากเนาะโควิดโอ้ยแกะให้มันแม่มันพลึกคอคออะไร
เดี๋ยว
กึ้นกินเองเด้อล้างเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งไหม ดินเหนียวมันเหนียวติ๊ตังติ๊ตัง
ธรรมชาติมีแต่ภูมีแต่ผาพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่เย็นหูเย็นตา
ปะสมอง
สบายใจ
วางมันหอนนึงเก๊กแล้วก็ไปอยู่แต่
อยู่ในถ้ำอยู่ในดงพอ
ป่าผู้
ครับผม
โพสังเกตเพิ่นกะ งอยอยู่หิน หนทาง อันนี้ก็แต่มีหนทางเข้าไปอีกพี่น้องเขาถมนะ ว่าเข้าในเพิ่นมีถ้ำว่าทางในพุ่นน้องต้อยสิเข้าไปลิ้นอยู่
ทำเด้ความงามความเย็น
บ่
เย็นนะ
เออ
หน้าจะพาไป
เฮ็ดฮอนบ่ได้ไปหาบ่
ป้าเข้าไปหามือซื่นนะเฮ็ดปวกนะเพยไปก็ได้เพยไปก็ได้เฮ็ด
อ๋อเขาหามาเลย เห็ดปวก
อ๋อ
ปวก
ออกแล้วฉันมื้อนี้ค่ะ
ปวกขาวดอกใหญ่ใหญ่
เอ้า มันน่ะเฮ็ดได้อย่าคุดนี้แหละบ่ได้ไปหา
อยากไปหาดิเนาะเฮา
ไปหาก็ได้สารก็ความมาหลายสารเดี๋ยวค่อยเข้าไปจี้สุก่อนนะ
ไอ้ตัวบ่มีเพียกนะมา มา
เมื่อใดบ่มีเวียกละมา
อืม
หาภาษา
เด้อ
ทิศหน้าพุ่นแหละเฮามาค่ะ
เออ มาพะเดียวเข้าไปจี้สารมากิน
อืม
สารหลาย
หลายหลายสารน่ะ
สารหั้นใดเออทิศหน้าเฮาจะมาพันสารนำ
อืม ถือมีดถือมีดเขาเข้ามาแล้ว
เอาพาเขาเข้ามา อันดอกจะโกบนะเสียแต่มันวิดป่านก้อนมันเน่าก้อนป้าหัวดอกจะโกบเข้ามาหลาย
เออ
เอาไอ้เท่าลี่มาจี้สาร
โอ้ยบ่ได้มาดอก
เราไปมาดอกเท่าลีฮะ
อะไรอยู่เฮือนหั่นล่ะ
ชักเรา
สารเป็นป่าเป็นป่าอีสาน
กระเทยหยังให้ชาวเบิ่งนะแม่กระเทย
เพิ่นได้ยินเสียงเพลงเพิ่นเลยเต้น
ตบมือเลย
ตบมือลายไหมเพิ่นบ่ลุกเพิ่นมีแนวกิน <laughs>
เป็นมีแนวกิน
เพิ่นมักเพลงอันเป็ดอาบน้ำในคลองนะเพิ่นมัก
เป็นมีแนวกิน
เพิ่นมีแนวกินเพิ่นบ่ลุกคันบ่มีแนวกินเพิ่นก็ย่างหวนอยู่เลยนี่
อืมงางเดี๋ยวนี้แหละ ย่างแต่เธอแล้วกับป้านี่มันก็ลิ้นนั่น ไปเนาะ
กินขนมน้ำเพิ่น ขนมสาวซื้อมาให้เพิ่น เฮียบ่ล่ะลูก โอ้ยตกขี้ดินแล้วนี่
นั่งกินหญ้านั่งกิน
เช็ดก่อน เช็ดก่อน กินรส
เอ้ยกับมาเล่นน้ำน้องเอ้ยกะ
กินแบบนี้แหละ มันจะเยอะไว้
มาไม่มันนั่งน้ำน้อง
มานั่งอยู่นำน้องพี่ลูก
ดินเขาเจ้าถมมันก็จะอ่อนอยู่
อืม กินจ้าข้าวเหนียว
เนี่ย
ขุดไปฮอดพุ่นละวะสุดพุ่นละวะ
เออสุด
อ้อมเบิดเลยเนาะนี่เออ
บอกไปจอดลักพุ่นเลย
เจาะพุ่นเลย
อืม
โอ้หลายอยู่
พุดชุดตัวนั้นแล้วก็เอาตัวนั้นไปพุ้นแล้วก็แล้วละบัดนี้นะ
อืม อืม เดยางแล้วพี่น้องพุ่นจิงจะจิงจะมาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่น จิงจิงอ้าล้มแล้วบัดนี้ ลุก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 
นะ
เกิบกับบ่มีใส่โอ้ยกระเทย ลิ้นขี้ตมขี้ดินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตาม
เพื่อ เฮ็ดตามประสาคนทุกข์คนยากนี่แหละ
ภาษา
บ่มีแนวหาจักใดๆ
อยู่ว่านี่ก็เพราะ
อยู่ไปแบบนี้ล่ะ ชีวิตคนบ้านนอกบ้านนา
โควิดคุมื้อนี้ให้กระเต็กหาเงินหาคำยะ
อืม
บ่จอกบ่หา
ไปทำงานไผก็บ่ได้
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยด้วยจ้า คลิปนี้กลับเข้าว่าสบายดีพ้อคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปหน้าก็ บ๊ายบาย